มันมีพามิโลซานมันมีพามิโลซานกับอีกอันหนึ่งที่ขวดขาว
วันนี้นะคะจะพามาทานอาหารไทยนะคะ ที่ร้านอาหารไทยนะคะ
ขาวหัวเขียวว่าจะเป็นแบบว่าเป็นหลอดเนี่ยเป็นตัวฉีดมันจะ
เดี๋ยวมาดูสมาชิกกันนะคะว่ามีใครบ้าง สวัสดีค่ะ
ไม่
สองข้างหนึ่งสองสาม
ไม่ แต่
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรไม่รู้ โอเคนะคะ นี่บรรยากาศร้านอาหารไทยนะคะ โอเค มีพระปางหน้าปกเลยนะมาแล้วจานแรกค่ะ มาแล้วจานแรก เป็นส้มตำปูปลาร้า
เป็นไงผักดองสวยอ่ะ
แต่คาดว่าจะเผ็ดอ่ะ
ดูดิผักดองสวยปะ
วันนี้ผักดอง อุ้ยผักดองสีสันสุดฤทธิ์
ใช่
หยุดท่าหยุด
แหมมาอยู่เกาหลี ติดนะ ผักดองต้องมีเหรอจ๊ะ อ่ะกินดิผักดองเป็นไง
สวยสิ
มีอะไรบ้างอะเจ๊มีแครอทมีกระหล่ำเหรอ
ใช่
มีอะไรอีกวะกระหล่ำเหรอเนาะเหมือน
กระหล่ำม่วง
มองไกลๆเหมือนปลาหมึกเลย
อุ๊ยอันนี้เหมือนแตงโมมากอ่ะ
ใช่เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ซื่อหัวไชเท้านั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็มีหัวไชเท้าอันนี้หัวไชเท้า
กินนี้เป็นไงบ้าง สีมันเป็นชมพูชมพูอ่ะกินค่ะ
สีน่ากิน
หวานเนาะ
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมอ๋ออ่ะก็ชิมให้ดูหน่อยส้มตำ
อืม
กูว่าเผ็ดอ่ะ กูลืมบอกว่าไม่เอาเผ็ด
ต้องบอกก่อนว่า
เผ็ดใช่ปะ
ต้องบอกก่อนว่าปลาร้าไม่กิน
เอ้า ก็มึง
จริงๆนะพูดเรื่องจริงเลยนะเนี่ยปลาร้าไม่กินจริง
ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละกูว่ากูเคยกินกับมึงอีโก้กูว่ากูเคยกินจะมาดัดจริตตอนนี้ก็ใช่เรื่อง อะไรกินนะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า
ไม่ต้องบอกก่อนหลายก่อนแล้วมึงอ่ะ
เช็ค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 จำนวนพริกกี่สวน
โอ้
กี่สวนอยู่ในนี้เช็ค
ยมันเยอะแล้วกูลืมบอกว่า
เร็วๆสิกูจะรู้มันเหม็นปลาร้าไหม
เหม็นอยู่แล้วล่ะ
แล้วบางร้าน
ก็เผ็ดไม่เผ็ดเอาประโยคแรกเผ็ดปะ
บางร้านเขาใช้ปลาร้าต้มใช่ป่ะ
มึงพูดมาเลยเผ็ดไม่เผ็ด กินน้ำตามปะ
ยังไม่รู้รส
อ๋อยังไม่รู้รส
แป๊บหนึ่ง
<laughs> ต้องรู้รสว่า
ก็มึงว่อนแล้ว
ต้องรู้รสว่าผ่านไปสามคำเหรอ
ยังไม่รู้รส
เอ้ยต้องเผ็ดอ่ะดูแล้วอ่ะ
น่ากินเนาะ กินแต่ปลาร้าที่ต้มสุกแล้ว
เป็นไง เผ็ดใช่ปะ
แต่ก็ถ้าไม่กินได้ก็ไม่
เผ็ดแต่แซ่บ
เอ้ยสยิว
เข้าเนื้อมากอ่ะ
เอาเนื้อใช่ไหม
ตัวน้ำไอ้มะละกอน้ำยำมันเข้าเนื้อน้ำต้มตำมันเข้าเนื้อ
โอเคโอเคโอเคปลาร้าเหม็นมากว่ะ
เดี๋ยวไม่รู้รส
เอามึงเอาทั้งหมดจานเลยเอามึงอ่ะ
ก็เมื่อกี้ถามเผ็ดไงก็
เออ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 
เพ่งเลยมาที่เผ็ด
เออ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 
อันนี้จะลองชิมรสปลาร้าปลาร้าปลาร้า
โอเคโอเคโอเค อ๋อเมื่อกี้ถามพริกโอเค
อืม
เป็นไงปลาร้า
ก็นัวๆนะ
ก็นัวนัวนัว
นัว
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะรสชาติของอะไรเค็มไหม
ความเค็มเหรออ๋อเดี๋ยวเราชิมอีกที
ก่อน
หมด
โอเคจบค่ะ
จ๋าบอกกูอยากกินใจจะขาดให้พี่
อืม
ให้น้องมึงเถอะ
เอ้ยนั่นจริง
โอเคค่ะมีแคบหมูด้วย
เหม็นปลาร้าป่ะ
ร้านนี้มีแคบหมูด้วยนะ
ไม่ไม่เกลือ ว้า
ข้าวผัดหมูค่ะ ตักเลยจ้ะ ทอดมันกุ้งค่ะทอดมันกุ้งเฮ้ยได้กี่ชิ้นวะ
ห้าพอดี
อ๋อเหรอชิ้นคนละชิ้นอันนี้ก็เพราเนื้อค่ะ ทุกคนกินเนื้อหมดปรึ๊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 ดนะคะยกเว้นอ้อมนะคะโอเคเจ๊ก็ชิมให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้ยยังเผ็ดกับส้มตำอยู่เลยชิมนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันจะเผ็ดอีกวะเจ๊กะเพราเนื้อนุ่ม
ตอบไม่ได้เพราะว่ามือเนื้อมาอย่างร้อน
อ๋อเหรอ ลองดูว่ามันจะนุ่มไหมอ่ะ รสชาติเป็นไงฮะ รสชาติคือมันยังเผ็ดส้มตำอยู่เลยปะ
มาก
ข้าวสวยครับ
ตอนนี้กลิ่นปลาร้าทั่วปากอ่ะตอบไม่ได้
เออ
ใครกินข้าวสวย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ปะ
ตักข้าวไป
อร่อย
เดี๋ยวกูจะเอาจานนั้น
กะเพราเนื้อค่ะแล้วก็นี่แจกจ่ายแล้วนะ ทอดมันกุ้งคนละชิ้น
โกรธแล้ว
อันนี้ต้มข่าไก่นะคะ
จ๋าส่งอันนี้พี่หน่อยจ๋าจ๋าน้ำพริกไอ้น้ำพริก
น่ากินมาก
น่าสงสารเท่ากับ
คือ enjoy eating กันมากนะคะแต่ว่าบังเอิญนึกขึ้นได้ว่าอะไรคะ
ลืมปลาลุยสวนของโปรดค่ะมา
ของชอบใช่ไหมแล้วถามว่ากินหมดไหมถ้าสั่งมาอีก
หมด
ดูหน้ามันนะดูหน้ามันนะ
คืออะไร ไม่พอ
ไม่เหลือ
ไม่พอไม่เหลือนี่ดูนะคือแบบกับข้าวเยอะมากแต่ของโปรดนานๆกินทีไม่เป็นไรค่ะจัดไปค่ะ
อันนี้หมดแล้วไม่นับ
อาหารรสชาติโดยรวมโอเคเป็นไงไหมคะเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อ่าส้มตำเผ็ดมาก
เยี่ยม
อ๋อคืออันเนี้ยสองท่านนี้คือเป็นผู้มาเยือนมาจากเมืองไทย
ลูกค้า
เราก็เลยพามากินอาหารไทย
ฮะ
โอเคปะ
เราก็เลยพามากินอาหารไทย
อร่อยปะ
แล้ว
มาจากประเทศไทยไหมคะ
เราคือกะเหรี่ยง
ผงชูรสเยอะดีไหม
ฮะ
ผงชูรสเยอะดีไหม
ไม่มีเกาหลีผงชูรสที่ไหนล่ะ
อ๋อไม่มีไม่มี โอเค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 เออ
ทั้งหมดโรยด้วยผงโสม
อะไร
นี่เก็บไว้นะ
ปลาอลังมากเลย
เดี๋ยวไอ้อ้อมยังกินอยู่
อ๋อโอเค
ไม่เลาะผักดิเลาะผักไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดิปลาช่อนลุยสวนใช่ปลาช่อนไหมวะเฮ้ยปลาลุยสวน
ปลานิล
ดูสิเข้ม
แปลกแล้วเนี่ย
ดูเนื้อนะคะดูเนื้อว้ายดูดิ
ทำไมลูกชายกูหันมาทำกับข้าว
เอามาทั้งดุ้นเลยอ่ะโอเคโอเคขอดุ้นนี้ก่อนอ๋อเขาหั่นมาแล้ว ขอดุ้นนี้ก่อนนะคะ
ข้าพเจ้าจะกินได้ยังวะ
กินได้ค่ะ
บูชาน้องอ้อม
กินได้เลย ร้อนอ่ะ
ร้อยมันดรอปตรงนี้ก่อน
เค็มหวานเปรี้ยว
ใช่รสชาติแบบนี้เจ้มจนเจ้มจน
นัวนะนัวมาก นัวมากเลย เข้มข้นเลย นี่ปลาไทยบ้านเราเลยเนาะขออันนี้น้ำจิ้มหน่อย ว่าอร่อยอ่ะ แซ่บอ่ะ
จริงๆแล้วกูควรที่จะตักมาก่อน
โอ้โหปกติมันกินหัวปลาไม่เหรอ
อร่อยมาก
นิดนึง
โอเคเขาเรียกว่าอะไรนะ
สา
สาคูเปียกใช่ป่าวะ
ได้แล้ว มันดีเลย
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ
สาคูฟักทองว่า
ไม่ครับปกติอะสาคูเปียก
คล้ายๆสาคูแคนตาลูป
ไม่ปกติมันคือขนมอะไรเนี่ย
ไม่เปียกไม่เปียกอย่างนี้ไม่เปียก
ให้เฮียค้าง
สาคูแคนตาลูป
สาคูกันตะลูปแต่ไม่มีแคนตาลูป
เออ
เขาใส่ข้าวโพดมีข้าวโพดเหลืองๆเห็นไหม
ข้าวโพดฟักทอง
ข้าวโพดเหลืองๆค่ะแล้วก็มีฟักทองด้วยอ่ะฟักทอง นี่
เฮ้ยอ้อมเคยเห็นรูปนี้ป่ะ
อร่อย เคยเห็นอยู่
ไม่เหรอ
ไม่หวานมาก
ประตูนี้ป่ะ
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน
จังหวัดอะไรนะ
ปราสาทพนมรุ้ง
เออมาทำรู้อ่ะ
มาก
แต่ไม่เคยเห็นความ
ที่เกาหลีก็มีกินเหมือนกันนะ อร่อยมากเลยค่ะ ดูดูดู
ขึ้น 15 ประตูเข้า
ตอนนี้ค่ะ อยู่แถวยออีโด มาดูเทศกาลซากุระบาน นี่แต่ดอกสีเหลืองๆตรงนี้ตรึมเลย คือดอกเคนารีค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่าย นี่ค่ะ ดอกเหลืองๆนี้คือดอกเคนารีนะคะ นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เป็นไม้พุ่มเป็นไม้พุ่มเตี้ยๆเดี๋ยวแบบว่า ถ่ายรูปไปให้ดูเนาะนะคะ เยอะมากเลย ตอนนี้วันนี้ยิ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะคนเกาหลีก็มาชมดอกไม้กันนะคะ อุ้ยสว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 ย ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่ยออีโดค่ะ บริเวณสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้อยู่ติดริมน้ำเลยเป็นแม่น้ำฮันนะคะ ดูดอกสีเหลืองๆใกล้ๆตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่ ชื่อดอกเคนารี ดอกเคนารีเห็นไหมสวยมากเลยค่ะ สีสันสดใสมาก อยากให้ถ่ายตรงนู้นหน่อย เห็นไหม
ซากุระบ้าน
ซากุระค่ะ ริมแม่น้ำเลย สวยมาก ถ้าใครมาเกาหลีช่วงเดือนเมษาเนาะก็จะเจออารมณ์แบบนี้ค่ะ อากาศประมาณ 15-16 องศา แล้วก็ดอกไม้บานสะพรั่งเลยแหละ โอเค เอามาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ดูค่ะ นี่บรรยากาศเข้ามาแบบว่า ถ่ายรูปกันสุดฤทธิ์เลย นี่นี่ดูนะ ยืนถ่ายรูปซากุระกันค่ะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเนาะ อากาศดีจะตาย เดินกันมาเป็นคู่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 เลยนะจ๊ะ จูงมือกันสุดฤทธิ์นางเกาหลีดูสิ เห็นไหมจ๊ะ ดูดูดูมือดูมือ ดูมือค่ะ เราแอบดูเขาค่ะ จูงกันไม่ปล่อยเลยนะนางเกาหลี พักผ่อนหย่อนใจชื่นชมบรรยากาศ ความสวยงามของดอกไม้ดอกซากุระแต่ดอกซากุระของเกาหลีเนี่ยมันจะสีไม่เข้มเหมือนของญี่ปุ่นเนาะของญี่ปุ่นมันจะสีชมพูนะคะ ญี่ปุ่นจะดอกใหญ่กว่านะคะ ของเกาหลีจะดอกเล็กแล้วก็ออกสีขาวๆนะคะ แล้วก็ความจริงอ่ะมันจะบานได้แค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ แล้วก็ถ้าโดนฝนก็จบแล้วมันจะร่วงนะคะ นี่ เห็นไหมเป็นคู่อีกแล้วอ๋ออิจฉา ฉันละเซ็งมาช่วงเนี้ยโรแมนติกเกิน เป็นไงบ้างพวกเราสวยไหม อันนี้คือเคยเห็นซากุระยังคะ
สามีเติ้ลค่ะพี่เติ้ลค่ะ
น้องดิว เคยแล้วจ๋าเคยเห็นซากุระยัง
ครั้งแรก
สวยไหมชอบปะ
สวยมาก
โรแมนติกปะ
สุดๆค่ะ
แล้วเขาเดินจูงมือกันจริงปะ
มากมีจูบด้วยเมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้เจอฉาก love scene ด้วยแหละขอบอกอุ้ยนันเกาหลีแบบว่า มีจูบกันจูบ ฉันเดินผ่านก็ยังคงจูบกันมันใช่เรื่องเหรอ ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่นี่นี่ก็ยังอุตส่าห์เดินเป็นกูอ้ายมาจูงมือฉันเห็นอีก ลายขาดมาก อีกหนึ่งคู่ค่ะ เห็นไหมคะ จะหาว่าอ้อมเมาส์นางจูงมือกันจริงๆแล้วดูนางแต่งตัว จริง ๆ ยังหนาวอยู่นะ แต่นาง หนาวแต่ข้างบน เห็นปะ นินทานางนินทานาง
ทารับหลังเขาเรียกนินทารับหลัง
หนาวแต่ข้างบน เห็นไหมข้าง